อ่ะพี่เงาะอ่ะพูดมาขนาดนี้กล่องนึงเนี่ยมันยังไงแพงไหมอ่ะเพราะ
เออ
คนซื้อของต้องคิดก่อนว่าหุยดูดีค่ะเนี้ยของจากฝรั่งเศส
ว่าแบบ นักศึกษานักศึกษาเออ
เออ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 
ไม่แล้วของจากฝรั่งส่วนผสมจากฝรั่งเศสเยอะมาก
ใช่ คือเนี่ยทุกอย่างดูนะสารสกัดคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์
มี และได้รับรางวัลโนเบลด้วย
มันต้อง ฉันจะมีปัญญา
นี่
ปี
กินไหมอย่างนี้
เออเท่าไหร่อ่ะพี่เงาะ
เออ ราคา 1,850
ไม่แพง
คืออ่ะแต่ว่าถ้าบางคน
1,800 10 ซองซองละ180
อ่ะ
คือเด็ก
เอาคิด
ลองคิด
ก็ต้อง
ง่าย
ขอตังค์แม่
ง่ายๆนะลองคิดง่ายๆนะถ้าสมมติว่าเราเข้า Starbucks อะ มื้อหนึ่งเท่าไหร่200ไม่ต่ำกว่า
400
ๆ
200
ว่ะ
อืม
เออ
ใช่ปะ
แต่เราเข้าไปเอาอะไรเราเข้าไปเอาแป้งน้ำตาลคาเฟอีน
คาเฟอีน
อุ๊ยตอนนั้นสลดใจตัวเองอะกินทุกวันเลยอะ
เอ อ เออแต่ถ้าวันนี้เราจะจ่ายเท่ากันกับเหมือนเราเข้า Starbucks อะแต่เราเอาเข้าไปช่วยตัวเองให้เอ้ยช่วยตัวเองฟังไม่ดีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สิเข้าไป
เออแต่
ไปดูแลตัวเ
ไป
เออ
อง
ปฏิบัติตัวเอง
ก็ช่วยแหละถูกแล้วช่วยแบบต่อต้านอนุมูลอิสระไง
ช่วย
ถูกต้องคือพี่เลยเรียกสารตัวเหล่านี้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของ Innar เนี่ยว่าเซลล์ดีท็อกซ์
เซลล์ดีท็อกซ์มัน
อือหือ
คือวันนี้
ไปดีท็อกซ์เซลล์
เราดีท็อกซ์ร่างกายลำไส้แต่เซลล์เราอ่ะมันคือทั้งตัวเลยอ่ะแล้วการที่เราไม่ดูแลเขาอะค่ะมันจะส่งผลอีกยาวนานเลยอะแล้วมันกู้ไม่ได้ง่ายๆด้วยนะ
อือหือ ค่ะ
ฉะนั้นยิ่งวันนี้เราหน้ายังดีอยู่เราก็ยิ่ง ต้องรีบเลย
ถ้ามันเสียไปแล้วหน้ามันเสียไป
ถ้ามันเสียไปแล้วก็ต้องใช้เขาไปช่วยกู้
ช่วยไปกู้ใช่ไหม
ช่วยไปกู้ <laughs> นะคะมันก็จะต้องดึงขึ้นมาลื้อขึ้นมา
ไม่พี่งอแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมเหมือนแบบ
มีประ
ถ้าเป็นเราซื้อเนี่ย15 บาทได้ไหม ไม่ได้
อ่ะกูให้อันนี้
หน้าตึงยิ่งกว่ากินยิ่งกว่ากินอีกนี่นะ
แท้เปลือกไม้ข้างหลังเอา <laughs> ไป
โปรโมชั่นติดตาม
ขุด
ซองก็
ได้
ใต้เบาะเอา
15 ซองก็15ได้ไหม
โปรโมชั่นติดตามได้ในเว็บของเราทั้งหมดนะคะแล้วก็ใน Facebook
มีเรามี Facebook Fanpage ด้วยใช่ไหม
มี Facebook Fanpage ขึ้นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ
คะ ค่ะ
ค่ะ
ขึ้น เต็มจออ่ะเดี๋ยวเราลากันไปนะคะอ่ะอยากฝากอะไรขายอีกค่ะสุดท้ายแล้วพี่เงาะ
คุณบ้า ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะคือแค่หลักๆคือถ้าเราเอาชีวิตไปใช้ ถ้าเราตื่นเช้า ตี 5นอน3 ทุ่มใช้ชีวิตอยู่กลางป่า แล้วก็มีแต่ออกซิเจนเต็มไปหมดมันโอเคอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็มันอาจจะไม่ต้องกิน
เออ
แต่ถ้าไม่ใช่ในที่พูดมาทั้งหมด
ค่ะ
ดูแลตัวเองเถอะค่ะแล้วดูแลเนี่ยเราอย่าไปดูแลแค่ภายนอกอย่างเดียวมันต้องดีจากข้างในจริงๆอันนี้คือ มันสำคัญมาก
อินอ่ะ
อินนาให้อินนาดูแล
อินนา ค่ะ
เอาล่ะก็
มีอีกคำหนึ่งคมอยาก
คือ
ขอค่ะขอนิดนึงถ้าไม่คมนะดูคอยดูถ้าไม่คมคอยดู
แชร์
พูดมา
กล้องนะฮะ
Aging เดี๋ยวขอเป็นภาษาอังกฤษนะ
โอเค
Aging is the matter of time
ค่ะ
but being old is the matter of attitude ฉะนั้น คนเราอะ <laughs> งงใช่ไหมคะ
แปลอยู่แปลอยู่ Aging is a matter of the
aging คือวัยการริ้วรอยเรื่องเป็น
เป็นเรื่องราวของกาลเวล
เออ
เรื่องราวของกาลเวลา
า
แต่ความแก่หรือไม่แก่เป็นเรื่องราวของ attitude หรือ
attitude ทัศนคติ
เออ
ทัศนคติ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณบอกว่าแม่ฉันแก่แล้ว อันนั้นคุณก็แก่ตามป่าน
ยอมแพ้ไป
ยอมแพ้ไปแต่หน้าที่ของเราคือ ถ้าคุณยัง fresh ข้างในคุณยัง fresh ความแก่มันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแต่ aging ปล่อยให้เป็น Innar ดูแลแล้วกันค่ะ
โอ้โห
เข้า pack product ได้ดีจริงๆปังเข้ามาปังปัง
กระแทกต้องกระแทกปักปักปัก
ทำความศักดิ์สิทธิ์ของฉันสั่นคลอน
เอาล่ะขอบคุณพี่ง้อค่ะ
ขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องๆเดี๋ยวให้แบบแน่น
ขอบคุณเราจะต้องไปลองทานดู
ๆ เลย
แน่นๆนะคะ
อัดทุกวันกรอกทุกวันเอาให้ติด
เออ
ฉีดเข้าเลือด
Premiumbeat.com.